ไปต่างจังหวัดมา 3 วันนี่คือของที่รอมาให้รีวิวอยู่หน้าบ้านนะคะจะขอตอบคอมเมนต์นี้พร้อมๆกับการ
วันนี้เลย ไป
unbox เลยแล้วกันค่ะก่อนอื่นเลยก็ขอตั้งกล้องก่อนนะคะเซลฟี่อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่วิวใช้ถ่ายทำในทุกคลิปค่ะอย่างแรกเลยถ้าจะเริ่มทำช่อง
ไม้เซล อย่าง
เชื่อว่าหลายๆ คนที่เข้ามาฟังรู้วิธีการปักตะกร้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะที่วิวคิดว่าสำคัญเลยข้อแรกก็คือความชัดเจนค่ะทุกคนคือเราจะต้องชัดเจนก่อนว่าเราอยากจะทำช่องไปในทิศทางไหน
สิ่ง ความ ก็
จะรีวิวหรืออยากจะขายสินค้าอะไรซึ่งก็จะมีสินค้ามากมายหลายหมวดหมู่ค่ะ
ซึ่ง
หลักๆ เลยที่วิวสังเกตได้ตอนนี้เขาจะมีหมวดใหญ่ๆทั้งหมด 4 หมวดด้วยกันความงามและของใช้ส่วนตัว
หมวด
หมวดสินค้าแฟชั่น หมวดสินค้าไลฟ์สไตล์ หมวดสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ค่ะและเราไม่ได้แค่ชัดเจนเรื่องหมวดที่จะรีวิวนะคะต้องชัดเจนแนวทางการทำคลิปด้วยจะทำรีวิวโดยการพากย์เสียง
และ เรา เช่น
จะเป็นการรีวิวโดยการพูดไปเลย
จะ
บางช่องออกมารีวิวแกะของให้ดูโดยที่ไม่พูดก็มีนะคะข้อที่
ข้อ
2 ข้อนี้คือเรื่องของความสม่ำเสมอค่ะแล้วแต่ทุกคนสะดวกเลยนะคะ
ค่ะ
วันละ1คลิป 2 คลิป 3 คลิป แต่ต้องลงทุกวันข้อสุดท้ายอันนี้สำคัญที่สุดคือเรื่องของการพัฒนาตัวเองเรียนรู้จากคนสำเร็จเยอะๆ
ค่ะ เรียน
สู้ๆนะคะทุกคน ใครฟังจบขออิโมจิหัวใจด้วย